Record สื่อจากแดนฝอยทองรายงานว่าบรูโน่ แฟร์นานเดสกองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากอัล ฮิลาลเมื่อช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมา มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีต้องดิ้นรนรักษาความคงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้ โดยยิงได้ เจ็ด ประตูและแอสซิสต์อีก หก ครั้งจาก สามสิบ เกม ด้วยผลงานของทีมที่ไม่ดีนัก ทำให้อัล ฮิลาลสบโอกาสยื่นข้อเสนออันเย้ายวนให้พิจารณาแต่ถูกบรูโน่บอกปัดแบบไม่ใยดี มีการเปิดเผยว่าบรูโน่ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมก่อนเข้าสู่ฤดูกาลนี้ยังคงมุ่งมั่นที่จะพาแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จ หลังจากเพิ่งได้แชมป์คาราบาวคัพไปเพียงสมัยเดียวเท่านั้น เขาทำไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ประตูและอีก หกสิบ แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งสิ้น สองร้อยสิบห้า นัดให้ปีศาจแดง นับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าทีมดังจากซาอุดิอาระเบียจะกลับมายื่นข้อเสนออีกครั้งในช่วงซัมเมอร์หลังจากพวกเขาโน้มน้าวแข้งดังจากลีกยุโรปได้หลายรายในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ อเล็กซานดามิโตรวิช คาลิดูคูลิบาลี เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิช และรูเบนเนเวส นอกจากนี้แล้วฮอเก้เฮซุสกุนซือของอัล ฮิลาลก็อยากได้บรูโน่มาเป็นกำลังสำคัญในการลุ้นแชมป์ด้วย หลังจากทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่สปอร์ติ้ง แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ